คลิปนี้เตือนภัยเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ดูกันด่วนค่ะ ก่อนไปรับชมรับฟังใครมาดูครั้งแรกก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับในช่วงนี้เนี่ยเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะคะกระแสข่าวก็มาเรื่อยๆเลย ดังนั้นเป็นช่องว่างนะคะเป็นโอกาสเลยสำหรับมิจฉาชีพค่ะทุกคนใครดูคลิปนี้แล้วฝากส่งต่อฝากบอกเตือนพ่อแม่พี่น้องของเราทางบ้านด้วยนะไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดนะคะตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้เปิดให้มีการลงทะเบียนนะคะไม่มีแอปพลิเคชันใดๆให้โหลดด้วยนะคะถ้าใครได้รับข้อความผ่าน SMS นะคะหรือข้อความผ่านทาง LINE นะคะมีมิจฉาชีพมีคนแอดไลน์มาใหม่ๆนะคะแล้วก็ส่งข้อมูลเกี่ยวกับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทพร้อมลิงก์ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันห้ามดาวน์โหลดเป็นอันขาดเลยนะคะนั่นคือมิจฉาชีพค่ะทุกคนอย่างไรก็แล้วแต่นะคะในส่วนของเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนั้นนะตามไทม์ไลน์เนี่ยจะเติมเงินให้กับประชาชนในช่วงปลายปีนะคะก็คือเดือนตุลาคมจนถึงเดือนธันวาคมนี้นะคะก็ไม่ต้องรีบที่จะไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใดๆมาลงทะเบียนนะคะเพราะว่าก็ยังไม่ชัดเจนว่าเงินในส่วนนี้นะคะจะต้องใช้ผ่านแอปพลิเคชันใดอย่างไรก็ต้องรอทางรัฐบาลนะคะสรุปออกมาก่อนว่าจะเป็นในช่วงไหนอย่างไรใช้แอปพลิเคชันไหนดังนั้นตอนนี้นะคะมีข่าวอะไรให้ดาวน์โหลดลิงก์ใดๆต่างๆห้ามโหลดเลยทีเดียวนะคะเราจะถูกดูดข้อมูลส่วนตัวนะคะทำให้เราเนี่ยเสียหายสูญเสียทรัพย์ได้ แล้วล่าสุดเนี่ยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้มีการระบุถึงโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนี้ด้วยนะคะว่าต้องการที่จะสร้างการเชื่อมโยงกับระบบ Wallet ของธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐเพิ่มช่องทางการเข้าถึงของประชาชนนะคะก็ไม่จำเป็นต้องมีการใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป่าตังเพียงช่องทางเดียวนะคะประชาชนจะสามารถเข้าถึงเงินดิจิทัลวอลเล็ตจากธนาคารอื่นๆที่เข้ามาเชื่อมระบบกับโครงการได้ด้วยนะคะและก็ได้มอบหมายให้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะและบอร์ดรัฐบาลดิจิทัลเนี่ยไปทำข้อเสนอดังกล่าวมานะคะดังนั้นตอนนี้ทุกคนไม่ต้องรีบดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใดๆนะคะรอฟังข่าวจากทางภาครัฐก่อนนะเกณฑ์นำมาแชร์ให้ฟังแน่นอนอย่าตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพฝากแชร์ข้อมูลข่าวสารนี้ออกไปด้วยนะคะจะกดแชร์หรือจะไปบอกต่อกันก็ได้ฝากเตือนกันไว้นะคะจะได้ไม่เสียทรัพย์ไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพค่ะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ